ประกาศด่วน 400,000 บาทขายจริง รับซื้อแบงค์100 บาทรัชกาลที่ 9 ด้านหลังเป็นรูปโบกพระหัตถ์แบบนี้จ่ายสดทันที 400,000 บาท ใครมีแบงค์100 บาทรุ่นนี้เอามาขายผมด่วนนะครับ สังเกตให้ดีจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับใครก็มาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตร100 บาทรัชกาลที่ 9 หลายๆท่านมีธนบัตรแบบนี้อยู่ครับธนบัตรรุ่นนี้ครับผมรับซื้อมาในราคา 400,000 บาททุกคนฟังไม่ผิดครับรับซื้อจ่ายด้วยเงินสดเฉพาะธนบัตรรุ่นนี้รุ่นเดียวนะ 400,000 บาทซึ่งหลายๆคนมีธนบัตรแบบนี้อยู่ในมือหลายๆท่านมีธนบัตรรุ่นนี้อยู่ที่บ้านมีแล้วอยากจะขายฟังนะครับใครที่ดูอยู่ณขณะนี้แล้วพี่มีธนบัตร100 บาทรุ่นนี้ หยิบขึ้นมาดูครับคุณมีสิทธิ์ที่จะรวยเพราะว่าธนบัตรแบบนี้ครับมันมีอยู่ตามบ้านแล้วบอกก่อนนะหาโคตรง่ายพอเราเจออันนี้ปุ๊บธนบัตร100 บาทรุ่นนี้ เป็นเครื่องยืนยันครับว่าธนบัตรแบบนี้มันมีและมีโคตรเยอะ ฟังนะครับมันมีหลุดเล็ดลอดและมีโคตรเยอะใครที่ดูอยู่ในขณะนี้ ติดต่อมาด่วนๆสวัสดีพี่มิตรครับ สวัสดีพี่มิตร FC ไต้หวันครับสวัสดีพี่แม่ดาวเด่นครับสวัสดีพี่ชัยสิทธิ์ตันสุวรรณครับสวัสดีพี่สนธยาครับธนบัตร100 บาทรุ่นนี้ครับอ่ะเรามาดูกันเป็นธนบัตร100 บาทที่จำนวนการผลิตผมว่าน่าจะประมาณ1 ล้านฉบับถึง10 ล้านฉบับไม่แน่ใจครับน่าจะอยู่ประมาณ10 ล้านฉบับหรือเปล่า1หมวดเดียวนะมี 9R 1 หมวดเท่ากับมี1 ล้านฉบับนะครับธนบัตรทั้งหมด1 ล้านฉบับจะได้กระจัดกระจายไปอยู่ในมือของทุกคนนะครับฟังนะครับใครเคยเห็นธนบัตร100 บาทรุ่นนี้บ้าง 400,000 นะครับใครเคยเห็นพิมพ์เคยเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยได้ไหม ใครเป็น FC ผมเข้ามาทักทายหน่อยครับสวัสดีพี่เอครับสวัสดีพี่เอธัญนันท์ครับสวัสดีครับพี่เอนะครับสวัสดีครับพี่นะครับสวัสดีพี่ไพยนต์พี่ภูวเดชนะครับสวัสดีทุกท่านครับอ่ะ ใครเคยเห็นพิมพ์เคยเห็นให้ผมหน่อย100 บาทรุ่นนี้ครับมันแปรเปลี่ยนเป็นเงิน ฟังนะ100 บาทแปรเปลี่ยนเป็นเงินขั้นต่ำเนี่ยและธนบัตรรุ่นนี้จ่ายเงินวันนี้นะครับฟังนะรุ่นนี้รุ่นเดียวเนี่ยนี่ที่ด้านหลังเนี่ยแบบเนี้ย ผมจ่ายเงินไปถึง 400,000 ครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆอีก2นาทีแล้วขออนุญาตอธิบายทีเดียวครับสวัสดีพี่กิติพงศ์ครับสวัสดีทุกท่านครับนี่พี่ชัยสิทธิ์บอกว่าเคยใช้เลยแหละหลายๆท่านครับพี่น้องของเราเคยใช้ แบงค์100 บาทรุ่นนี้อยู่ฟังนะครับอย่าพลาดมีคนนำมาขายผมแล้วรับเงินกลับบ้าน 400,000 นะ ฟังกันไม่ผิดครับ 400,000 บาท เพียงแค่ดูว่าเป็นรุ่นโบกมือนะใครเคยเห็นสวัสดีพี่นิติศักดิ์ครับสวัสดีพี่โอติปากใต้เมืองคอนครับขอไลค์รัวๆคนละ10 ทีจะได้ไหมอ่ะที่ดูอยู่เอาเฉพาะที่ดูนะครับ บางท่านครับที่ดูอยู่นะครับมีของมีแบงค์แบบนี้แล้วพี่ๆอยากจะขายฟังนะครับพี่ติดต่อผมมาได้เลยนะมีแบงค์เก่ามีเหรียญเก่านะครับมีเหรียญจีนนี่อ่ะพี่ๆดูเหรียญจีนแบบไหนว่าแบงค์นี่เหรียญจีนแบบนี้พี่ดูนะครับเหรียญจีนแบบนี้ทั้ง4แบบเนี่ย4 5แบบ6แบบอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตโปรโมทประชาสัมพันธ์เรื่องเหรียญจีนสักแป๊บหนึ่งดูนะครับนี่คือเหรียญจีนที่ผมบอกว่าบางบ้านเนี่ยมีเยอะ บางบ้านมีอย่างละหลายเหรียญเนี่ยอย่างเช่นเหรียญท่านนายพลแบบนี้นะครับฟังนะครับแบงค์รับซื้ออันละ 4,000 ถึงอันละ 300,000 ฟังไม่ผิดนะครับอันละ 4,000 ถึงอันละ 300,000 บาทเนี่ยใครมีเหรียญ2รุ่นนี้ติดต่อผมมาด่วนๆเลยนะเหรียญจีนนะครับทุกรุ่นเหรียญต่างประเทศเกือบทุกชนิดนะครับใครมีติดต่อมาหรือว่าจะเป็นธนบัตรจีนครับธนบัตรจีนเนี่ยที่เป็นแหนบๆเป็นใบๆจำนวนเยอะจำนวนน้อยแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณยินดีรับซื้อของคุณอย่างแน่นอนครับนี่ใครมีนะแบงค์จีนแบบแปลกๆนะครับลองติดต่อเรามาเรายินดีรับซื้อของคุณอย่างแน่นอนครับจำนวนยิ่งเยอะไอ้แบงค์ยิ่งชอบนะครับจ่ายด้วยเงินสดนี่เหรียญจีนอันนี้เนี่ยอันละเป็นล้านนะ เหรียญจีนแบบนี้อันละเป็นล้านซึ่ง เราอาจจะพบเจอได้ที่บ้านของเราครับใครที่มีก็ลองติดต่อมาแล้วกันอ่ะเรามาดูธนบัตรรุ่นนี้กันนี่คือแบงค์ร้อยครับ นี่คือแบงค์ร้อย100 บาทรัชกาลที่9เป็นธนบัตรที่ระลึก ฟังนะครับเป็นธนบัตรที่ระลึก นะครับราชาภิเษกสมรส60 ปี วันที่28 เมษายนปีอะไรครับใครเห็นปีพศ พิมพ์บอกหน่อยเดี๋ยวแจกปฏิทินครับใครเห็นปีพศ พิมพ์บอกหน่อยเดี๋ยวแจกปฏิทินครับธนบัตรรุ่นนี้ครับเพิ่งสร้างมาเมื่อไม่เท่าไหร่นี้เองอ่ะพี่ดูนะ10 กว่าปีครับแล้วหลายๆท่าน FC ของเรามี บางบ้านมีโคตรเยอะ ต้องบอกแบบนี้นะแล้วอันเนี้ยผมซื้อจากพี่ท่านหนึ่งอ่ะสวัสดีพี่สุพัฒน์หมื่นภักดีครับซื้อจากพี่ชายหนึ่งท่าน นำแบงค์ร้อยรุ่นเนี้ย มาแล้วรับเงินกลับบ้าน 400,000 ใครอยากรู้บ้าง แบงค์100 บาทรุ่นนี้ที่มีราคา400,000ดูอย่างไร ดูตรงไหนใครอยากรู้พิมพ์อยากรู้ครับ ไม่มีใครเห็นปีพศเลยเหรอแอดมินดูด้วยนะเอาไปแจกเสื้อนะครับ เอาไปแจกเสื้อเอาไปแจกปฏิทินปฏิทินเสร็จแล้วกำลังจะให้เด็กวิ่งไปเอาที่โรงงานนะครับปีพศของการผลิตเป็นเครื่องยืนยันว่าธนบัตรรุ่นนี้ธนบัตรแบบนี้มันมีกระจัดกระจายอยู่ใครที่มีของแล้วอยากจะขายแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวไม่มีเรียกเก็บเงินท่านค่าบัตรรับรองค่าบัตรรับประกันไม่ต้องเสียเงินจำแค่นี้พอกราบสวัสดีพี่ชินพันธ์ครับ นะครับกราบสวัสดีพี่ชินพันธ์ชนะพันธ์ครับ หนุ่มใหญ่จากราชบุรีนะครับสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีพี่สุพัฒน์นะครับสวัสดีน้องธีรพลนะครับมาเรามาดูกันธนบัตร100 บาทรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกครับจุดสังเกตความแพง ดูนะจุดสังเกตความแพงให้คุณพลิกหลังของธนบัตรรุ่นนี้มาก่อนหยิบขึ้นมาแบบนี้ดูนะครับ ไม่มีดราม่านะฟังนะธนบัตรรุ่นนี้หรือธนบัตรแบบนี้ มีอยู่เกือบทุกคนครับหมวดอักษรในการผลิต ธนบัตร100 บาทรัชกาลที่ 9 รุ่นนี้ คือหมวดนี้ฮะ ฟังนะครับดูเฉพาะด้านหน้าเราจะเห็นหมวดนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมหยิบอะไรให้ดู ดูนะด้านหน้าเหมือนกันแต่หลังไม่เหมือนกันคุณดูนี่ก่อน สวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วก็ทักทายผมด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับอ่ะดูฮะเดี๋ยวมีให้ดู นะครับเหมือนหรือแตกต่างพิมพ์บอกผมหน่อย เอานี่ดู เราเห็นแค่ตัวหนังสือ เราก็รู้แล้วนะครับว่าธนบัตรที่เราหาเป็นธนบัตรแบบไหนระมัดระวังมิจฉาชีพนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีนะครับด้านหน้าครับ เหมือนกันไหมครับ ค่อยๆดูเหมือนหรือแตกต่างครับ เหมือนหรือแตกต่างบอกผม มาสวัสดีพี่เหมียวรอดประเสริฐสวัสดีพี่อิกครับสวัสดีพี่ปรียาครับสวัสดีทุกท่านครับเขาบอกว่า รับซื้อจริงหรือเปล่าพี่จ๋ามีจริงตามแบบที่ผมบอกหรือเปล่าสวัสดีพี่รัชพลนะครับสวัสดีพี่ซิมพี่อดุลจากระยองพี่รัศมีครับเฟซปลอมแบงค์เยอะมากตอนนี้ระวัดระวังด้วยฟังนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยหากเป็นอะไรนะหากเป็นเพจจริงจะมีผู้ติดตาม 1.9 ล้าน นะครับผู้ติดตาม 1.9 ล้านแล้วประเมินราคาฟรีทุกชิ้นครับสวัสดีพี่สุวรรณนิชเคครับนี่ มีคนตอบถูกคุณกรณ์ฟรุตเขาบอกว่า ต่างกันอะไรเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูต่างกันตรงนี้ครับคุณกรฟุต ต่างกันตัว P กับตัว R ขอบพระคุณพี่กรครับ นี่แหละครับจุดแตกต่างด้านหน้า แล้วคุณดูด้านหลังครับพี่กรฟรุตนะครับรบกวนติดต่อนะครับพี่กรฟุตรบกวนทักแชท หาแอดมินนะครับทักแชทหาแอดมินบอกว่าตอบคำถามถูกเดี๋ยวผมจัดของรางวัลให้สำหรับพี่กรฟุตนะครับขอบพระคุณครับใครที่อยากได้ก็ตอบคำถามมาแล้วกันนะครับอ่ะดูครับด้านหน้าเหมือนกันหรือว่าต่างกันใช่ไหมครับแล้วเราดูด้านหลังครับ ด้านหน้าเหมือนกันนะ ต่างกันที่ตัวหนังสือตัวเดียวเห็นไหม 9R กับ 9P คุณเห็นไหมครับ เห็นไหมด้านหน้านะ 9R กับ 9P พอคุณพลิก มาดูที่ด้านหลังไอ้ 9R ด้านบนเนี่ย ดูนะ 9R ธนบัตรที่อยู่ด้านบนเนี่ยพอพลิกมาด้านหลังจะเป็นแบบโบกมือคุณเห็นไหม9ตัว P นะครับ9ตัว P พอพลิกมาที่ด้านหลังจะเป็นรูปพระบาทสมเด็จรัชกาลที่10ด้านหลังเหมือนหรือแตกต่างครับ ใครคิดว่าเหมือนพิมพ์เหมือนแตกต่างพิมพ์แตกต่างครับไปและอย่างที่บอกนะครับหากบ้านใดนะครับที่ดูอยู่แล้วบ้านคุณมีพระเครื่องแบบนี้อ่ะให้ดูแบบผ่านๆนะครับบ้านคุณมีพระเครื่องแบบนี้แบงค์ยินดีรับเช่านะครับไม่ว่าจะเป็นพระคำหมากคำข้าวนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับหรือจะเป็นพระของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบงค์รับเช่าทุกรุ่นนะครับแบงค์รับเช่าทุกรุ่นแล้วจ่ายด้วยเงินสดหรือจะเป็นนี่สมเด็จหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับนะครับแบงค์รับเช่าแน่นอนสวัสดี 1,000 ท่านขอบพระคุณพี่ๆมากครับขอบพระคุณทั้ง 1,000 ท่านครับขอไลค์รัวๆครับนะครับเมื่อทุกคนมีพระเครื่องแบบนี้อยู่ที่บ้านแล้วอยากจะปล่อยอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดพี่ติดต่อมานี่จตุคามแบบนี้ผมก็รับเช่าพี่เห็นไหม จตุคามรามเทพแบบนี้ผมก็รับเช่าเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกแบบนี้ผมก็เช่าพี่เห็นไหมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีผมก็เช่านะครับหลายๆท่านมีพระแบบนี้อยู่นี่พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับเมื่อคุณมีพระเลี่ยมทองพระที่ไม่ได้เลี่ยม หรือว่าจะเป็นเหรียญเกจิพระเครื่องที่คุณพ่อคุณแม่ทิ้งไว้ลองติดต่อมาครับ add ไลน์ ID ตามหน้าจอครับหรือถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะเดินทางมาที่ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอครับอ่ะดูนะครับ FC จ๋าธนบัตร2ใบมีความแตกต่างเห็นไหมสวัสดี 1,000 นะครับธนบัตรทั้ง2ใบ มีความแตกต่างกันแต่วันนี้ครับ ผมมีธนบัตรอยู่ชุดหนึ่งฟังนะผมมีธนบัตรอยู่1ชุด ที่ FC ของเรา นำธนบัตร100รุ่นนี้นี่ รุ่นโบกมือแบบนี้มาขาย แล้วรับเงินกลับบ้าน400,000นะ ฟังนะครับไม่ใช่ทุกใบจะขายได้ ใครมีแบงค์100 บาทรุ่นนี้ พิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับผู้หญิงพิมพ์มีค่ะผู้ชายพิมพ์มีครับแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย ไปเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับนี่คือธนบัตรที่คุณกำลังเห็นว่าเฮ้ย ธนบัตร มันมีความพิเศษ ธนบัตรมันมีความหายากอ้าวพี่เอกมีสวัสดีพี่อิสลานะครับคุณสุภชัยบอกแอดไปแล้วนะครับก็ระมัดระวังมิจฉาชีพนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนี่พี่นะดูนะส่งรูปประเมินราคาฟรีไม่ต้องทำบัตรรับรองไม่ต้องทำบัตรรับประกันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เอ้าเรามาดูครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆครับดูนะครับธนบัตร100 บาท อย่างที่ผมกราบเรียนกับทุกท่านไป มีพิมพ์มีมานะครับขอบพระคุณครับใครมีของอยากจะขายก็ศึกษาสักนิดนึงเนาะอ่านหนังสือให้จบบรรทัดแค่นั้นเองครับคุณก็สามารถจะรับเงินแล้วนะครับด้านหลังก็จะเขียนว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมนะครับเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามเป็นพระปฐมบรมราชโองการนะครับวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 สวัสดีพี่ศักดิ์ครับนะครับเมื่อทุกคนหยิบธนบัตร100 บาทรุ่นนี้ขึ้นมาอ่ะเรามาดูกันนี่ ค่อยๆดูครับ ธนบัตรชุดนี้ครับเจ้าของมีแล้วรับเงิน 400,000 นะ ฟังกันไม่ผิดครับเจ้าของมีแล้วรับเงิน 400,000 บาทจากธนบัตร100 บาทรุ่นนี้ครับ ใครเห็นความ ผิดปกติของธนบัตร100 บาทรุ่นนี้บ้างครับสวัสดีทุกท่านนะ บางท่านมีเยอะมากแต่ไม่รู้จะขายใครติดต่อมาเลยแบงค์ยินดีรับซื้อ ไม่ต้องไปขายคนอื่นมาขายไอ้แบงค์จุดสังเกตแรกนี่หมวดนี้ 9R เห็นไหมครับ 9R จุดสังเกตที่2ครับเมื่อคุณพลิกหลังของธนบัตรรุ่นนี้ขึ้นมา ส่งรูปไปประเมินไม่เห็นตอบเลยเราจะตอบกลับเฉพาะของที่เราจะซื้อเท่านั้นของอันไหนที่เราไม่ซื้อขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวครับลายมันเยอะผมตอบพี่ๆไม่ทันนะดูนะครับ ค่อยๆดูฮะ เดี๋ยวให้ดูจนครบทุกใบครับ ค่อยๆดูจ้า นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับอ่ะดูฮะ เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกครับ จุดสังเกตความแพงของธนบัตรรุ่นนี้ โอ้ยมี FC ของเราตอบถูกสวัสดีคุณกบนะครับ มี FC ของเราตอบถูกกันล้นหลามเลยตอนนี้ เนี่ยแสดงว่าเก่งแล้วธนบัตรชุดนี้นะครับรับเงินกลับบ้านนะ400,000ครับ เห็นหรือยัง เห็นหรือยังว่ามันแปลกยังไง ใครคิดว่าเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วครับ สวัสดีทุกท่านครับ พี่ศักดิ์เฉลียวบอกว้าวนี่แหละคนที่ช่างสังเกตเท่านั้นพี่ถึงจะ มีโชคคนที่ช่างสังเกตเท่านั้นถึงจะพบเจอธนบัตรแบบนี้แล้วรับเงินกลับบ้านทันที เห็นไหมครับขอไลค์รัวๆคนละ10 ทีให้ผมหน่อยจะได้ไหมใครที่เห็นแล้วหรือยังไม่เห็น เป็นกำลังใจกันครับทักทายกันครับ ถ้าขายต้องมีใบรับรองด้วยไหมไม่ต้องครับ ขายของให้แบงค์เข็มเพชรไม่ต้องมีบัตรรับรองนะครับไม่ต้องมีบัตรรับประกันใดๆที่สวัสดีพี่ เอกนะครับ อ่ะดูฮะสวัสดีพี่อ้อยครับสวัสดีพี่อ้อยสวัสดีป่าเบิ้มครับ สวัสดีพี่อ้อยสวัสดีป่าเบิ้มครับผมนะฮะนะครับขอให้ป่าเบิ้มสุขภาพแข็งแรงนะครับก็เป็นปูชนียบุคคลในวงการของเราท่านหนึ่ง นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ดูไปก่อนดูไปก่อน ดูไปก่อน ถ้าเป็นแบงค์ตัวจริงไม่ต้องเสียอะไรเลยขอบคุณพี่โอติครับ นี่มีใครเห็นยังขอไลค์รัวๆด้วย มา นี่ดูครับ นี่คือธนบัตร100 บาทรัชกาลที่ 9เป็นธนบัตรแบบพิเศษที่มันมีอยู่และพี่ๆดูตรงนี้ธนบัตรชุดนี้มันมีความพิเศษตรงไหนพี่รู้ไหม เป็นธนบัตรที่เรียงเบอร์ สวัสดีทุกท่านครับเป็นธนบัตรที่เรียงเบอร์ และธนบัตรรุ่นนี้มีอยู่เกือบทุกบ้าน เห็นไหมธนบัตรรุ่นนี้ครับมีอยู่เกือบทุกบ้าน เรามาดูกันครับ100 บาทของคุณเมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับแล้วด้านหลังเป็นรูปโบกมือคุณลองมองที่มุมด้านล่างมุมขวา เห็นไหมจ๊ะคุณลองมองที่ด้านล่างมุมขวาคุณเห็นอะไร คุณเห็นอะไรบ้าง อ่ะมาดูกันดูนะครับธนบัตร100 บาทชุดนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับรับเงินกลับบ้านเนี่ย400,000เนื่องจากพี่ดูนะด้านหลังของธนบัตร มีตัวเลขและเป็นธนบัตรแบบเรียงเบอร์4601เห็นไหมครับ อันล่างเนี่ย4700พี่เห็นไหม ธนบัตรชุดนี้นะครับจำนวน100ใบ100ฉบับ 100 ใบ100 ฉบับ มี FC นำเนี่ยมี FC นำมาขายแล้วรับเงิน 400,000 เนี่ยพอเราพลิกดูด้านหน้าครับนี่คือธนบัตรอะไรเอ่ย100 บาทรัชกาลที่ 9 แบบตัวอย่างแล้วธนบัตรชุดนี้ครับเป็นธนบัตรแบบตัวอย่างทุกใบ ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าธนบัตรแบบนี้มันมีอยู่เยอะมากๆเห็นไหมครับมีคนเจอทีและเอามาขายทีละเป็นร้อยร้อยใบคุณเห็นไหมฮะ ใครที่พบเจอธนบัตร100 บาทแบบนี้ นะครับคุณอย่าพลาด นะครับยังมี นะครับใครที่ เอาอย่างนี้ดีกว่ามันมีหลงอยู่ตามบ้านเนี่ยนี่ขอตอบคนนี้หน่อยคุณอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่อยากจะว่าวเลยคุณชูชาติบ้านโคนเขาบอกว่า100 ฉบับไอ้โม้ใครอย่าไปเชื่อเอาตรงๆนะมึงไม่แหกตาดูเหรอคุณชูชาติ คุณชูชาติคุณไม่แหกตาดูเหรอเนี่ย100 ฉบับ เอาตรงๆนะมึงกลับไปโอ้โหไม่อยากจะบอกว่าไงเอาเป็นว่า มึงออกไปจากบ้านหลังนี้คุณไม่ต้องมาอยู่นะครับเอาเป็นว่าไปไกลๆเอามันสมองของคุณน่ะ ไปเลี้ยงลูกคุณเถอะนะครับเอาเลี้ยงลูกให้โตเถอะนะครับไปทำมาหากินเถอะอย่ามาเป็นแบบ จะบอกว่าไงอ่ะ บัวเหล่าที่7นะครับคนคนนี้น่าจะเป็นบัวเหล่าที่7คุณชูชาติบ้านโคนแล้ว ก็จะมีคนเห็นชื่อคุณชูชาติบ้านโคนอีกเป็นล้านล้านวิว คุณฟังนะครับคุณจะเห็น โอ้โหนี่แสดงว่าเอ้ยไม่อยากคุยแล้วพวกนี้พวกมีปมด้อยนะครับชูชาติบ้านโคนมีปมด้อยกลับไปนอนไปเอาผ้าถุงแม่มาใส่นะครับขอบพระคุณครับอ่ะขอกราบขออภัย FC นะครับใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ช่วยยืนยันกับเขาหน่อย เนี่ยอันนี้กี่ใบ นับให้ดูเมื่อกี้ ช่วยยืนยันหน่อยอันนี้กี่ใบ4601ถึงอะไรเนี่ย4700 100ใบหรือเปล่านะครับ100ใบหรือเปล่าช่วยพิมพ์บอกไอ้ชูชาติบ้านโคนหน่อยนะครับเสียหายกับวงตระกูลเขามากนะครับก็ใครที่ดูไลฟ์นี้นะครับพี่จ๋าฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับฝากกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยหากคุณมีของเก่าอยากจะเดินทางมาถึงที่ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านและอย่าลืมนะครับส่งรูปประเมินราคาฟรีไม่ต้องทำบัตรรับรองไม่ต้องทำบัตรรับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับสวัสดีพี่จรูนนะครับพี่จรูนบอกของแบบนี้มีจริงครับเนี่ยฮะ100ใบฮะ นี่100ใบแล้วดูด้านหน้าอ่ะให้ดูก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไหมมีจริงนี้ปึ๊บเข้าไป100ใบฮะอ่ะพี่ดู นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับรับซื้อนะครับหากเป็นใบปีกๆใบละ 2,000 ถึงใบละ 3,000 100 ใบแบบนี้ 400,000 ติดต่อมา100 ใบเรียงเบอร์แบบนี้นะครับ 400,000 บาทมารับเงินที่ผมกลับบ้านไปได้เลยอ่ะนะครับใครที่พบเจอแบบนี้แล้วอยากจะขายคุณก็ลองติดต่อมาละกัน add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะครับส่งรูปมาประเมินราคาวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับฝากกดไลค์รัวๆให้ผมด้วยไปแล้วครับบ๊ายบาย